สวัสดีจ้า มาพบกับช่องปุย channel นะคะ มื้อนี้ปุยกะสิมาสรุปหวยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิไปรับชมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุยนำแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำเด้อค่ะ หวยงวดนี้เนาะค่ะ ปุยสิมาสรุปให้กะมีบ่หลายตัวคือเก่าเนาะจ้ะ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่ปุยสรุปไปกะเข้าล่างเนาะค่ะ แต่ปุยสรุปล่างไป 92 เนาะค่ะ มันออก 29 ปุยสรุปล่างให้มีอยู่ 3 ชุดเนาะค่ะ ก็คือ 92 94 แล้วก็ 97 ค่ะ ของงวดที่แล้ว เดี๋ยวมางวดนี้เฮาก็สิให้บ่หลายตัวคือเก่าเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นตัวที่ปุยมักเนาะค่ะ บนเนาะค่ะ 13 15 19 งวดที่แล้วให้ 3 ชุด แต่งวดนี้ขอให้ 4 นะคะ เพราะว่ามัก 4 ชุดจ้ะ ต่อไปเป็นล่างเนาะค่ะ ล่างนี่ให้บ่หลายค่ะ ให้แค่ 2 ชุดค่ะ 37 แล้วก็ 92 ค่ะ อันนี้คือล่างเนาะค่ะ บนกะ 13 15 19 ตัวเน้นเนาะค่ะ บนนี่ตัวมักที่สุดก็คือ 2 ตัวนี้จ้ะ อันนี้คือตัวมักที่สุดค่ะ ส่วนล่างมักที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้า มักตัวใด คันมักก็เอาไปลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถิ่มไว้เนาะค่ะ คันไผบ่มักก็ผ่านเด้อจ้า เดี๋ยวสิให้สามตัวนำเด้อค่ะ อันนี้สามตัวจ้ะ 015 092 แล้วก็ 713 ส่ำนี้ล่ะค่ะ แนวทางสำหรับงวด 16 กรกฎาคม 2564 เนาะจ้า นี่ค่ะ เลขก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งจ้า เดี๋ยวปุยสิแปะลิงก์ของงวดที่แล้ว ที่ปุยสรุปให้ไว้ใต้คลิปนี้เด้อค่ะ เผื่อมีคนสนใจอยากเข้าไปเบิ่งเนาะจ้า งวดที่แล้วเข้าตัวกลับค่ะ เดี๋ยวงวดนี้สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ